มีคนถามผมว่าดอกไม้ธูปเทียนเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นเครื่องบูชาอะไรว่างั้นนะครับอ่ะเวลาเราไปเจอนะในพิธีก็จะมีทุกครั้งนะครับ ประธานก็จะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถวายดอกไม้ ธูปสามดอกนะครับ เป็นสัญลักษณ์บูชาอะไร ดอกที่หนึ่งบูชาพระปัญญาคุณของพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้ามีพระปัญญามากใช้ปัญญานี้แหละ ตรัสรู้อริยสัจสี่นะครับ อันที่สองเล่มที่สองครับ แทนพระบริสุทธิ์ที่คุณของพระพุทธเจ้านะพระองค์สะอาดหมดจดนะไม่มีกิเลสนะครับ เล่มที่สามแทนบูแทนการบูชาพระพุทธเจ้านี่ก็คือพระมหากรุณาธิคุณ อาศัยความสงสารจึงทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จโปรดเวไนยสัตว์ตลอด สี่สิบห้า ปี อ่ะทีนี้มาดูเทียน เล่มที่หนึ่งบูชาพระธรรม เล่มที่สองบูชาพระวินัยนะครับ เพราะฉะนั้นพระธรรมวินัยเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้กับพระนนท์ก่อนที่จะเสด็จขันธปรินิพพานนะครับว่า เมื่อเราตถาคตปรินิพพานไปแล้ว ธรรมและวินัยนั่นแหละจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายนะครับ ส่วนดอกไม้บูชาอะไร ดอกไม้บูชาพระสงฆ์นะครับ ดอกไม้เนี่ยแม้จะเป็นคนละสายพันธุ์คนละสี นะครับ เมื่อเอามาร้อยเข้าไปในเชือกเส้นเดียวกัน กลายเป็นพวงมาลัยที่สวยงามนะเราก็เอาไปไว้บูชาสิ่งที่เราเคารพสูงสุดใช่ไหมครับนั้นดอกไม้เนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์แทนการบูชาพระสงฆ์นะอันนี้ให้พวกเราเข้าใจตามนี้นะครับ